มีมติเห็นชอบร่างกระทรวงกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับระดับค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะหรือสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน โดยขั้นตอนต่อไปนั้นจะต้องให้ทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมีการลงนามและประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับโดยคาดว่าจะเริ่มบังคับใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับโรงพยาบาลที่รับผู้ประกันตนนะฮะซึ่งถ้าเจ้าใหญ่ๆเลยในประเทศไทยเนี่ย
อา ครับ
มีฐานผู้ประกันตนสูงสุดก็คงจะหนีไม่พ้น BCH
อา ใช่ BCH
ก็มากกว่าหนึ่งล้านรายในปัจจุบัน
ใช่
นะฮะแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างพวกราชธานีนะฮะจุฬารัตน์
ครับ อืม ใช่ครับ
นะเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสถานที่ให้บริการทางการแพทย์นะฮะกับผู้ใช้สิทธิประกันสังคมซึ่งก็แน่นอนว่าการปรับเพิ่มกรอบค่าจ้าง
ครับ อือฮึ อา
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเงินสมทบเข้ากองทุนมันขยับขึ้นตามมาด้วย
อาใช่ครับ
นะฮะพอเงินสมทบเข้ากองทุนขยับขึ้นตามก็จะทำให้กองทุนเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้น
อืม
ฉะนั้นในแง่ของการให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกันตน
ครับ
นะก็จะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อาครับ
นะฮะแล้วก็ความเอ่อเรียกว่าความมั่นคงในส่วนของการที่จะต้องไป
อือฮึ
ชดเชยให้กับพวกบรรดาสถานประกอบการ
ครับ อา
ที่เขารับผู้ประกันตนตรงนี้มันก็จะทำได้อย่างสะดวกคล่องตัวมากขึ้น
อืม
ไม่สุ่มเสี่ยงหรือสุ่มเสี่ยงน้อยลง
อา ๆใช่ๆ
ต่อการผิดนัดชำระหรือ
ครับ
อย่างไรเพราะก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของประกันสังคมเนี่ย
เออ อืม
มันน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วง ใช่ๆ
ถูกไหมฮะช่วงนี้เดี๋ยวมาดูกรณีที่ล่าสุดเนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมนะฮะได้มีการชี้แจงผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานนะครับ เมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาโดยระบุถึงกรณีที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.มีมติเห็นชอบร่างกระทรวงกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับระดับค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะหรือสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน โดยขั้นตอนต่อไปนั้นจะต้องให้ทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมีการลงนามและประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับโดยคาดว่าจะเริ่มบังคับใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป ทั้งนี้ในส่วนของการปรับฐานคำนวณเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามระยะด้วยกัน โดยอัตราการจ่ายเงินสมทบยังเท่าเดิมคือระยะที่หนึ่งนะฮะระหว่างปีหกเก้าถึงเจ็ดหนึ่ง เพดานค่าจ้างสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ระยะที่สองนะฮะก็คือระหว่างปีเจ็ดสองถึงเจ็ดสี่ เพดานค่าจ้างสูงสุด สองหมื่น บาท และระยะที่สามนะฮะนับตั้งแต่ปีสองห้าเจ็ดห้าเป็นต้นไป
ครับ
เพดานค่าจ้างสูงสุดคือ สองหมื่นสามพัน บาท
อือฮึ
ซึ่งประเด็นนี้เองนะฮะสืบเนื่องจากประเด็นนี้เนี่ยทางศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เฉลิมหาญพาณิชย์ ซี อี โอ ของ Bangkok Chain Hospital หรือ BCH ก็ให้ความเห็นกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าถือเป็นเรื่องที่ดีมากต่อผู้ประกันตน ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น รวมถึงช่วยลดความกังวลต่อนักลงทุนเกี่ยวกับความมั่นคงของกองทุนประกันสังคม โดยการปรับเพิ่มกรอบเงินสมทบกองทุนประกันสังคมจะเริ่มที่อัตรา แปดร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือน ในระยะ สาม ปี และปรับขึ้นเป็นขั้นบันได ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความมั่นคงนะครับให้กองทุนและส่งผลดีต่อโรงพยาบาลเอกชน ที่รับประกันสังคม ทั้งในแง่การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลและรายการอื่นๆที่สมควรปรับ เนื่องจากกองทุนนั้นจะมีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่ง มากยิ่งขึ้นรวมถึงยังมีช่องว่างในการใช้งบประมาณ
อืมนะครับแล้วก็สอดรับกับประเด็นนี้ครับนายแพทย์สุรินทร์ประสิทธิ์หิรัญนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลราชธานีจำกัดมหาชนหรือว่า RJH นะครับก็มีการบอกว่าเปิดเผยนะครับว่าการปรับเพิ่มกรอบเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มีการปรับเพิ่มมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับขณะเดียวกันนะสิทธิประโยชน์ที่มีนะครับมีนะแต่เพิ่มขึ้นนะครับก็
มีแต่เพิ่มขึ้น
มีแต่เพิ่มขึ้นคือไม่ได้ปรับมา ยี่สิบ ปีแต่ว่าสิทธิประโยชน์มีแต่เพิ่มขึ้นจึงทำให้รายจ่ายเนี่ยมันสูงกว่ารายรับนะครับขณะเดียวกันนะครับก็การปรับเงินสมทบเนี่ยก็จะทำให้กองทุนมีเงินที่เพิ่มขึ้นสามารถที่จะรองรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนได้ดีขึ้นและยังเป็นผลดีต่อโรงพยาบาลในการเบิกจ่ายเงินเช่นกรณีการจ่ายเงินชดเชยโรคร้ายแรงหรือว่า adjusted อาร์ ดับเบิลยู มากกว่าสองเนี่ยนะครับ ที่จะมีอัตราคงที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมาที่มีการปรับขึ้นปรับลงมาโดยตลอดนั่นเองนะครับอันนี้ในมุมของทาง หมอสุรินทร์นะครับก็บอกว่ามันได้ประโยชน์ทั้งในส่วนของผู้ประกันตนนะครับที่ผ่านมาก็มีแต่ออกแต่เงินเข้าไม่มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในแง่ของโรงพยาบาลในแง่ของความมั่นคงในแง่ของการเบิกจ่ายนะครับโดยเฉพาะโรคที่ร้ายแรงเนี่ยบางปีเราได้เห็นมีการปรับลดลงบางปีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีเสถียรภาพตรงนี้พอมีเงินเข้ามามากขึ้นก็น่าจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับโรงพยาบาลที่รับผู้ประกันตนนะฮะซึ่งถ้าเจ้าใหญ่ๆเลยในประเทศไทยเนี่ย
อ่า ครับ
มีฐานผู้ประกันตนสูงสุดก็คงจะหนีไม่พ้น BCH
อ่าใช่ BCH
ก็มากกว่าหนึ่งล้านรายในปัจจุบัน
ใช่
นะฮะแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างพวกราชธานีนะฮะจุฬารัตน์
ครับ อืม ใช่ครับ
นะเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสถานที่ให้บริการทางการแพทย์นะฮะกับผู้ใช้สิทธิประกันสังคมซึ่งก็แน่นอนว่าการปรับเพิ่มกรอบค่าจ้าง
ครับ อือฮึ อ่า
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเงินสมทบเข้ากองทุนมันขยับขึ้นตามมาด้วย
อ่าใช่
นะฮะพอเงินสมทบเข้ากองทุนขยับขึ้นตามก็จะทำให้กองทุนเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้น
อืม
ดังนั้นในแง่ของการให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกันตน
ครับ
นะก็จะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อ่าครับ
นะฮะแล้วก็ความ เอ่อเรียกว่าความมั่นคงในส่วนของการที่จะต้องไป
อือฮึ
ชดเชยให้กับพวกบรรดาสถานประกอบการ
ครับ อา
ที่เขารับผู้ประกันตนตรงนี้มันก็จะทำได้อย่างสะดวกคล่องตัวมากขึ้น
อืม
ไม่สุ่มเสี่ยงหรือสุ่มเสี่ยงน้อยลง
อาๆใช่ๆครับ
ต่อการผิดนัดชำระหรืออย่างไรเพราะก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของประกันสังคมเนี่ย
เออ อืม
มันน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงใช่ๆ
ถูกไหมฮะ
เออ
จำนวนเงินนำส่งเข้ากองทุนก็น้อยลงทุกวัน
ครับอืม
ลงทุนก็เจ๊ง
อาใช่ <chuckles> เออ
มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่
ครับ
หลายฝ่ายก็มีความกังวลนะฮะ
อา
สำหรับประเด็นนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยก็ระบุนะฮะว่าข่าวนี้ถือเป็นปัจจัยบวกต่อโรงพยาบาลที่รับประกันสังคมนะครับเนื่องจากว่าการปรับฐานค่าจ้างขั้นต่ำนะฮะอย่างที่กราบเรียนว่ามันก็จะไปเพิ่มเงินสมทบกองทุนรวมถึงกองทุนรักษาพยาบาลด้วยเช่นกันซึ่งก็จะส่งผลให้โอกาสในการปรับค่าบริการโรงพยาบาลประกันสังคมหรือว่าค่ารักษาโรคต้นทุนสูงนะฮะนับตั้งแต่ปีหกเก้าเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาสนะฮะขยับได้มากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังจะช่วยลดปัญหากองทุนเงินบำนาญขาดแคลนแล้วก็เป็นการสะท้อนความคืบหน้าของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหากองทุนประกันสังคม
อืม
ทางนี้ก็มองนะครับว่าหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยคือหุ้นโรงพยาบาลที่รับประกันสังคมทั้งหมด อาทิเช่น BCH นะครับแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ จุฬารัตน์นะฮะแนะนำถือราคาเป้าหมาย หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ และ RJH หรือว่าราชธานีนะฮะอันนี้แนะนำถือราคาเป้าหมาย สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์
อืม
นะแต่อย่างในตัวของ RJH เนี่ย
ครับ
แม้ว่าคำแนะนำจะเป็นเพียงถือนะครับแต่ด้วยราคาหุ้นที่ปรับลดลงมา
อา ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ยังทำให้มีอัพไซด์จากราคาเป้าหมายตรงนี้เนี่ยสูงถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนของโรงพยาบาลก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับว่า ถ้าดูจากไทม์ไลน์ก็น่าจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปก็คืองบประมาณของปีหน้านั่นเองนะครับ